สวัสดีครับวันนี้จากร้านลำโพงรถยนต์นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนะครับ หรือว่ารีวิวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น อ่าหกนิ้วนะครับ หกนิ้วจากแบรนด์ค่าย ซี ที อี นะครับ เป็นผู้นำด้านลำโพงนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ หลายแบบหลายขนาดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นอ่าเป็นผ้าแดงนะครับ เป็นหน้ากระดาษทรายนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ เป็นงานกระดาษทรายนะครับ ส่วนแม่เหล็กตัวนี้เป็นแม่เหล็กคุณภาพนะครับ เป็นหนา ยี่สิบ มิลนะครับ แม่เหล็ก อ่าหนึ่งร้อย มิลนะครับ อันนี้เป็นงาน Voice นะครับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ งานประกอบนะครับ จากฝีมือคนไทยนะครับ ครับแม่เหล็กเต็มนะครับ ตัวนี้เป็นงานโมเต็มระบบนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเสียงคร่าวๆให้ฟังนะครับ ดูกันชัดๆนะฮะ
I created a monster. Nobody wants to see monster no more. They want shady on top. You waited this long to stop debating, 'cause I'm back on the rag and ovulating. I created a monster. Nobody wants to see monster no more. They want shady on top. You waited this long to stop debating, 'cause I'm back on the rag and ovulating.
ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เป็นงานตัวนี้นะครับ หกนิ้วแม่เหล็กร้อยวอยยี่นะครับ อ่าวอยยี่ห้านะครับ ก็สามารถทำการสั่งซื้อได้นะครับ หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเห็นทางไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถทำการสั่งซื้อได้นะครับ อ่า สินค้าก็ถึงมือลูกค้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ถ้าไม่ติดวันอาทิตย์นะครับ ก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ